พิกัดเหมือนเดิมครับโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม น้องฝน มาแล้วครับเหมือนเดิมครับ ได้เวลานัดหมายครับน้องฝน มาแล้ว ครับมาแล้วน้องฝน นะครับมืดครึ้มมาแล้ว นะครับมืดครึ้มมาเลยทีเดียว ดีครับวันนี้ไม่แรงครับ ไม่แรงแล้วก็ไม่ลม นะครับ ครับข้าวงามเลยครับ ข้าวงามเลย ครับแค่นา แนวด้านหน้าจะเป็น ตองอุไร นะครับ ตองอุไร ส่วนแนวริมคลองนี่ก็จะเป็น ต้นปีบนะครับมะม่วง กระดังงา ติ้ว นะครับแนวริมคลอง ต้นปีบนี่โตแล้วครับใบหายเกลี้ยงเลย ไม่รู้แมงอะไรมากิน นี่ครับต้นปีบ ใบหายเกลี้ยงเลย นี่ครับ ใบหายเกลี้ยงในต้นปีบ นี่ครับมะม่วง ครับ ตกทุกวันครับ ตั้งแต่ขึ้นมาโคกหนองนานี้ตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ครับ ตกทุกวัน นะครับได้เวลาแล้วมาเลยน้องฝน นะครับช่วงนี้ก็จะเขียวขจี นะครับ ต้นโพนะครับต้นโพเกิดในตอไม้ โตแล้ว ผักติ้วงามมากครับผักติ้ว นะครับต้นผักติ้วโตแล้วงามมากเลย นะครับ ใบหายเกลี้ยงต้นปีบไม่รู้แมงอะไรมากิน นะครับผักติ้ว งามมาก ครับผักติ้ว ครับ น้ำไหลมาจากอำเภอกันทรารมนะครับ แล้วก็จะมาลงที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็จะไหล ตามคลองนี้ไปนะครับ ไปลงฝายหนองคณะนะครับแล้วก็ไหลลงแม่น้ำมูล ไม่ใช่คลองธรรมชาตินะครับตรงนี้ เป็นน้ำมาแล้วก็ไหลเซาะในโฉนดเลย ทางราชการยังตกลงกันไม่ได้ครับตรงนี้คลอง เห็นบอกว่าจะให้น้ำที่มาจากอำเภอนะครับไหล ไปตามถนนนี่ครับก็จะทำคลอง ข้างล่างถนนเนี่ยแล้วก็รถวิ่งข้างบน ไปลงที่ หนองคณะนะครับ ถ้าโครงการเสร็จครูหมานก็จะปิด ตรงนี้ก็จะได้เป็นคลองไส้ไก่คลองหนึ่งครับตัวนี้ สามารถเติมน้ำพายเรือ ชมบรรยากาศได้เลย ตอนนี้ไผ่สางหมุนครับ3 กอนี่โตแล้วครับ เขียว ฝั่งนู้นก็จะเป็นไผ่น้อยไผ่ธรรมดาไผ่บ้าน นะครับ ให้ชมบรรยากาศฝนตกตอนเย็นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ